ตานถึงตำนานนิทานเก่า เป็นเรื่องเล่าตั้งแต่เข้าโบราณเล่ากล่าวมา ตำนานซาคนแส่ซองกองเขาน้อยฆ่าแม่ เพื่อเผยแผ่หวังสืบไว้ในเล่าเรื่องแห่งนิทาน ขั้นไขขานผิดผาดเพียงสอยสำเนียงเสียงสังวาส ขั้นเขินขาดตกหล่นบางขอทางท่านโปรดอภัย ด้วยหัวใจดำรงมั่นเพื่อสร้างสรรค์เสริมต่อ เรื่องพระธาตุกองเขาน้อยนั่นเนาะลูกหลานขอยกแจงแสดงให้ท่านส้มสั่นแล้ว บัดนี้จะได้กล่าวถึงประวัติเรื่องเล่ากองเขาน้อยฆ่าแม่ ในสมัยแต่โบราณยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่บ้านตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ย่างนำก้นเลียงละเลียงลายผู้ย่างนำทางผาผาผาพายสีผาอายไปมอจอลอไปนำบ่ไปนำน้องบ่ไปนำบ่ไปนำน้องบ่
เฮ้ยเอาอันนี้เจ้ากระไดเนาะ
ละนอนแนวเข้ามาสารพันเก่าจะเท้า
โอ้ยโอ้ยเจ้ากระสมเป็นแม่ผู้ใหญ่บ้านอยู่ตลาดเท้าสุดกระได
ปีเท้าปีเนาะเป็นคือเก่านั่นล่ะ
ว้ายมันเจ้าได้หยังมาละเท่า
หลายอย่างดิ
โอ้
ขันจะว่าเจ้าดีนั่นฉันสิแตงจังหันดอกไปไหว ควางจังหันในวันนี้ต้มหัวปีปิ้งปลาคอบวชบักอือดอกเคิงหมอปิ้งปลาคอดอกแก้วบอง ปิ้งปลาลดปลาตองปลาซอยปลาดุกอุยตัวเทา อุ้ยหลายอย่างหลายแนว
บัตรสีลงมาลงจังสันเนาะเท่า
อ่ะเจ้าได้หยังมาละเท่า
อันได้ปิ้งไก่มาตัว
อุ้ยปิ้งไก่หยังล่ะไก่ดำบ่นี่
ทางนี่ก็หลายต้นนี่เม็ด โอ้ได้หยัง
เจ้าได้หยังเท่า
คอยละได้อ้อมบักหอย
โอ้มาได้ เจ้าเด็ดเท่านี้
เจ้าได้หยังเท่านี้
ข้อยได้หมกกบ
โอ้ยมาตาแสบแท้
เจ้าได้หยังเท่า
แกงขี้เหล็ก
อุ้ย ใส่ภาพยนตร์โค
โอ้ตาแสบเนาะ
จริงๆเอ้า
เอ้า
เบิ่งเวลาเวลาแล้วอุ้ย ขณะนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาขอเชิญพระคุณเจ้าลงมาฉันจังหันได้แล้วค่ะ อู้ ดีเนาะนาฬิการุ่นนี้
เป่ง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  โอ้ ไม่ไม่
นมัสการแจ่มแจ่ม
เจริญพรโอ้ยพากันมาเสียงดังแต่เช้าเถอะเนาะ ไม่ยังได้ยังมาจังหันล่ะไม่ออก
โอ้ยหลายอย่างหลายแนวอยู่หลวงพ่อนี่
เอาเอามาสีสวยมาถวายมาถวาย
ได้แต่ก้องเข่าละ
เอากล่าวคำถวายสะก่อน
ค่อยๆขึ้นที่เท้า
เออเตรียมตัวเตรียมตัว
มายางพันตี
หวีสูงหวีสูงไม่ยุงสูงกว่าไม่ยางไม่ล่มตันทางลดไปบ่ได้ขัดช้ามิ
เอา คือว่าจังสันเท่า
อุ้ยบทใหม่
โอ้ต
อืม
เอาเอามา
อ่ะ
ี
ถวายเอามาถวาย
ปะเคนจ้ะปะเคนอ่ะ
เอายกมา
ปะเคนเด
ใส่เจ้าเป็นปอ้
ถวาย
อ
ซ้ายข่อยบ่ ไปตองดอก
อุ้ยดีดีดี
เอ้ย มีแต่ปูอันกองใหญ่ๆเนาะเท่า
อืม
โอ้อันนี้เป็นของเจ้าที่เท่าทั้งกระทานนี่
เออ ข่อยมันคนรวยข่อยใส่คือคุณบ่ได้ดอก
ตี
เล็กตาซอกเล็กตาซ้อยข่อยก็บ่ใส่
บอ
อืมค่อยใช้นมงัวแดง
ปาดเจ้ากั
หนองโพ
เอาเศร้าเอากันเศร้าเอากันเศร้าเอากันสิฟ้า
ใช่ไหม
รับพรค่ะรับพร
ไปจะ รับพรเนาะ จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรัง
โอ้สาธุ
สาธุ
มื้อนี้สิบ่ได้สันเดอร์สิฟ้าไปในบ้านไม่กินนิมนต์
เอา
โอ้จ้า
โอ้ยพอดีแหละหลวงพ่อเฝ้าไปโลดเฝ้าไปโลด
เออเสสังเสสัง เออเสสังฝากเมียนสลาให้แน่มื้อนี้เขาอยู่ผู้เดียว
โอ้จ้า
เออได้
เออบ่มีผู้ใดอยู่นำ
จ้าจ้า
เด้อฝากเด้อเอาเสสังเสสังเมียนเรียบร้อยสิฟ้า
จ้าจ้า
เออเอามาเอามาของข่อยน่ะเจ้าจะเฝ้าคูบเอาหลาย
ไปในบ้านซะก่อน อืม
ของข่อยตอนนี้
อันนี้ของคอย
นั่น อันนี้มันเป็นตาแสบแต่เท่า
โอ้ยข่อยขอซะเด้อ
เอา
หลานข่อยอยู่เฮียนบ่ทันได้กินข้าว ข่อยขอซะข่อยขอซะอันนี้น่ะ
เอา ข่อยก็อยากได้แม้เท่านี้
เอานี่เสริมโปรตีนด้วยไข่ไก่ไข่ไก่ไข่ไก่นี่
ตีหลานข่อยก็อยากได้อยู่
โอ้ยเจ้าเจ้าเคยเห็นอันนั่นบ่กินป่ามันปึกเด้เท่า
ตี
เมียนกินป่ามันปึก
โอ้ กินหยังจังสิปอง
กินไข่กินไข่กินไข
โอ้กินไข่ค่อยปอง
่ ใช่ปองปอง
โอ้
โอ้ยเจ้าเจ้าเจ้า
ฮะ
อันเงินอันผู้สูงอายุเจ้าได้เท่าใดแล้ว
โอ้ข่อยพี่เนี่ย
อืม
ได้แปดร้อย
อุ้ย ถ้าเมียนเจ้าได้หลายเนาะรวมกับเงินคนพิการบ่เนี่ย
เออ บ่แล้ว
อุ้ยแต่เงินคนพิการอีกสิบได้พันห้าบ่เท่า
เออ เออได้หลายอยู่เจ้าเดีเท่า
อุ้ยค่อยเพิ่งเป็นสาวค่อยหัวก็ได้หกร้อยเท่าไม่ไม่เนาะ
เอ้ยตีเอ้ยเจ้าก็จะเป็นผู้จบผู้งามเนาะ
อืม ยังสาวยังสวยยังโสดอยู่เด้อจ้า
ป้า ตาจะอุกจะอุ่นให้เท่านี้
เอาเอาสองเท่านี่เจ้าโซกันหยังเอาอีแม่ไงเจ้าบ่ไปส่งเขาลูกเจ้าติเฝ้าทำไม
อ้าวตายตายตายเท่านี้ข่อยเลือกข่อยว่าจะไปส่งเขาให้ลูกข่อยลูกข่อยไปไถหน้าแต่เศร้าๆพูน
ว้าย อุ้ยมันสวยเดี๋ยวเท่ามันสวยแล้ว
ตายตายตายพี่น้องเอ้ยจังสีเหลียวเว้าดูหลายเว้าข้าเว้าพื้นแต่คนลืมไปส่งเขาลูกสิได้เตรียมกับเขาวกับน้ำไปส่งลูกเกิดพี่น้องเอ้ยโอ้ยตายตายโมเมนจมน้ำแม่แล้วติปานเนี้ย เอา ดาบ เท่าไปแม่
พี่น้องเอ๋ยหันมาเบิ่งเจ้าทองเฮ็ดนาท่าแม่ มื้อนี้สวยคักแท้ถ้าแม่บ่เห็นมา เจ้าทองหิวจนตาลาย หิวจนแสบไส้เทิงจ่มเทิงไถนา หันมาเบิ่งแม่ของเจ้าทอง หาบเอาก่องข้าวน้อยไปส่งลูกอยู่นา
เสเฮ้ยไปดีๆย่างไป โอ้ยกูมักศูนย์แถเนาะโอ้ยตามตาม ย่างไป เส เฮ้ย ป๊าดตะเว้นเสร็จสวยเพศง่ายพอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยแม่ข่อยบอกขั้นมาชงเขาตะเวนจน ทอหัวแล้วคุ้ยกับพ่ออยากกินน้ำพ่อคุ้ยโอ้ยข่อยละงืดละงอโอ้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้ยข่อยจะเป็นศูนย์แม่นศูนย์ศูนย์มาขึ้นหนึ่งแม่กูยังได้สีมาเหรอไปไปกินยาไปไปไป เฮ้ย ไปเศร้าของมีแห้งกันจะบาดก็น่า
โอ้ยกว่าสิมาหอดมาถึงนอนนากะยุไก่หวนท้ากะจะแม่นยางยากพี่น้องเอ้
ไป กินยาอยู่นี่
ยข่อยนานา
กินยา
จากลูกชายสิเป็นจังไหนหิวข้าวหิวน้ำแล้วที่ปานิก็ได้มาหลายอยู่เต็มกะตาอยู่
เฮ้ย
แนวอยู่แนวกินนั่น
กิน
ไปเฮ็ดมาให้ลูกตัวยานลูกไม่ได้อยู่ได้กิน โอ้ยป่านนี้เป็นจังไหนแน่นอ
นางเช่ามีแห้งจักบาทก่อน
โอ้ยก็สิหอดให้หอดหน้าแต่แม่มันยากมันซาจ้าพี่น้องเอ้ย ทองเอ้ยทอง ทองอยู่ไหนลูก
ปาดจิโท
เอามาว่าจังสัน
มึงสั่งยังอยู่อีเถ่า
เอาแม่ไปวัด
อีหากินศีลมึง ไปวัดกับไปเว้าแต่พื้นขู่พื้นคน
เอาเนี่ยมันมวนเนาะเบ้ารถแล้ว
เอ้ยใส่ละแนวกินกูอะ
เอา นี่ละนั่นละ
ปาด กูเฮ็ดให้ไทยหน้ามึงแต่แต่ตีหาเท่าปานนี้กองข่าวน้อยตอนเต้นมึงเอามายังนี่
ปาทุ อย่าบาหน่อย
ใส่แตดมึงมายัง
ว้ายมาถูกแม่แห้งแต่ลูกละ
เหรอ เนี่ย กองข่าวไงก็นี่มึงก็เอามา
ว้ายกินซะลูกนี่ละของแซ่บนั่นน่ะ
ปาด
ใหญ่กว่านี่ก็ใส่คน
กูสิอิ่มตีกูสิอิ่มตี
โอ้ย
เหรอ
ตายตายตายปาดโท
กูสิอิ่มตีมึงเบิ่งเนี่ยกูสิอิ่มตี
ปาดโทมาแม่นกูศูนย์ละตี
ศูนย์กระซังกูศูนย์ก็มึง
กูศูนย์กว่ามึงหนา
โอ้
กูเป็นแม่มึงเด่นนี่ มึงสร้างสิมาเก่งก็กูแท้
โอ้
โอ้สิมาฆ่าแม่วะนี่แม่
โอ้ยแม่
มึงว่าการตายเป็นการพักผ่อนชั่วคราวหรือ มันบ่แม่นแล้ว
เออ
มึงจะกินดีๆเฮ้ยกินด้วยน้ำตา
เออ กินกินกิน
โทโท
โอ้ยว่างมีทางซาซะอีแม่เอ
เอ้
ยว่างซามา
อหลินน้ำแม่แกมันตีหูจักโผดมันอยู่กับมาตัวดาบแม่เนาะ
มา มาเออว่างมีทางซาซะแม่เอ้ย
โท สิมาขาแม่วันนี้
มามาเจ้ามียังไงคอยกินนี่ล่ะแม่
โอ้ยลาบหัวขวไก่ละหลายลูก
เอ อ เออ อีเถ่า
แน่
อันใดดีมึงสั่งโขดพอโขดแมงไว้
ว้ายมาบ่เศร้าแท้
กูบอกแล้วเฮ้อศูนย์ขึ้นบ่คือศูนย์ลงมันบ่คือเลขหนึ่งมึงเห็นบ่ บาดโท
อันมึงสิกินลาบเพื่อกินต้ม มึงสิกินต้มเพื่อกินลาบเพื่อสิกินออม
โอ้ย
มึงสิกินดีๆบ่
เออข่อยกินลาบกินต้มเจ้าก็เฮ็ดแซ่บเบิดแล้วแม่
โอ้ โอ
เออ้ ข่อยเมียเมีย
เออเมื่อยก็กิน
เออว่างว่าง
กินยากกินซ่าหลาย
ว่างมีดว่างผ้าซะแม่มา
เออ
มา มากินข้าวน้ำลูกกินข้าวน้ำลูกมา
เออ กินลูกลากินแม่เฮ็ดมาให้หลายอยู่เนี่ย
เออเออแม่เนาะว่างอันอันมีดผ้านี่เอาถิ่มซะเนาะยาเออ
เอา
มา
ว้าว้าตายตายตาย
อันใดดีมึงสั่งโคตรพอโคตรแมงไว้อีเถ่า
อ้าวมีดกูได้บาปเนี่ย
อีหากินซีนมึง กูมาสูนให้มึงกักแทะ
ตายตาย โอ้ย
มาโซข่าวกระโซกซะ
ตายตาย
เฮ้ย
มีดกับบะมี
เฮ้ยกูมาสูนอีหานี่แห้งแท้
โอ้ย อ้าวหัว หัวลกหัวหลอดละบาดเนี่ย
ป้าทอ เฮ้ย อันใดดีมึงสั่งโคตรพอโคตรแมงมึงไว้
โอ้ ยสิขาแม่อีหลีติลูก
เฮ้ย ขา มึงเบิ่งดูกองเข่าหน่อยมึงเอามาหยังนี่
โอ้ย
กูกินกับพ่ออิ่ม
ขันใหญ่ก็ดีกับโอ่งเท่าละลา
กูมาสูนอีหานี่แต่เฮ้ย
โอ้ยสิขาแม่อีหลีติลูกลา
กูมาสูนแท้ แอกหน่อยกูใช้เฮ้ย
ให้แม่ขอไว้ซะเป็นหยัง
กูมาสูนแท้กูมา สูนแท้ เฮ้ย กูสิกินข้าวแซ่บบ่ล่ะเฮ้ยกูมาสูนในคนแท้เฮ้ย กินข้าวจักบาทก้อนพี่น้อง จักสิกินแซ่บบ่แซ่บสูนในคน มีมีหอด ซุปบักเขีย ซุปหน่อไม้ก็มี ข่อยกินก่อนเด้อเมียเด้อ โอ้ยแม่ข่อยคือสมัครแท้เจ้าน้ำมาบ่แม่ แม่เจ้าน้ำมาแม่เจ้าน้ำแม่ข่อยบ่แม่ แม่ ข่อยอิ่มแล้วเอาเอากองเข่าขึ้นเมียซะหอดบ่เบิดดอก เอาเอาขึ้นเมียซะ โอ้ แม่ เจ้าคือจังสันแม่ แม่ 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 แม่เอ้ย เลียดอีหยังอ่ะแม่ แม่ โอ้ย แม่เอ้ยลูกเห็นหยังครับแม่กูขาแม่ อีแม่เอ้ยย้อนความหิวลูกคักๆเจ้ามาตายไว้เถอะแม่ ผู้ใดสิเฮ็ดเขามาส่งข่อยเนาะ ป้าแม่เอ้ยเขาเฮียนเขาซ่านเฮาซะ โอ้ยกูขาแม่กูขาแม่ ป้าแม่เอ้ยป้าเข้าบ้านเข้าซองเฮาซะแม่
เธอลูกยา พ้องจากห้องบุตรยาสิทางแม่ควร
แม่เอ้ยมาหอดบ้านหอดซองเจ้าละเด้อ
โอ้ อากาศมื้อนี้คือส่งเป็นสีครึมๆหื
แม่เอ้ย มาหอดบ้านหอดซองแล้วเด้อ
โอ้ยเจ้าว่าคือเถ่าเจ้าว่าคือข่อยบ่อีแม่ใหญ่
เนาะ เสียงนกเสียงกากะจังแม่นหลาย เหตุการณ์บ้านเมืองมันเป็นจังใดเนี่ย
คือเป็นจังสีคือเป็นจังสีเสี่ยงผู้ใดมาคำควนอยู่นี่ล่ะอีแม่ใหญ่
อีแม จะไม่ตายไว้
เอ้า ท้องละ
ลูกหลา
เอ้า เป็นหยังล่ะลูก
อีแม่ข่อยเบิด
เอ้า เพื่อนเบิดเพื่อนเป็นหยังล่ะลูก
ข่อยขาแล้ว
เอ้า มึงคือได้ข่าเพิ่น
ข่อยไปเราไปส่งเขาข่อยซ่าข่อยสวน
ทอดทู ภาษาแม่มึงเนี่ยเอาเข้าไปให้ซ่า มึงกระถึงกับข่าแม่ลงเมื่อตีพ่อตีแม่พุตี
แม่เรียก
เกิดมาเป็นมึงนี่มึงสัวศาสนานมาศาสตร์เอกเลีย มาเรียกตีมันล้มตีมันเฮาคนสวงเสียให้มันอยู่หมู่บ้านเฮา
เฮ็ดกับแม่มึงได้จังไดแม่
แม่มึงได้นี่แม่มึงได้นี่แม่มึงได้ไหน คันสิเกิดมาสัวป่านนี้ มึงนี่เนาะ ว่าแม่นกูสูนละตีว่าแม่นกูโมโหละบ่ เกิดมาเป็นมึงนี่สัวศาสตร์คัก
เฮ้ยจะเห็นข่อยต่อเป็นไง
สัวอย่างเดียวบ่มีมองดี แม่มึงก็คักเด้ผู้เลี้ยงมามึงผู้เกี่ยมึงมานี่กว่ามึงสิไงมาสิมึงคือมาเน่ละคนเพิ่นสิมึงคือขาเพิ่นมึงคือกตัญญูคักแท้
ข่อย เออไว้ไว้เออ
ว่าถอด
จ้า
แต่ซ้ำนี่มันก็คักแล้วพุ่นน่ะ ไปหาทางการพุ่นมาจับโตมัน คนสัวๆจังมาจังสี่ต้องถือลงโทษได้พี่น้อง้
แม่เอ ยแม่จะคือตาย
เอาพระ
จะตื่นขึ้นมาบอกน้ำข่อยดูแม่เอ้ย แม่เอ้ย
เอาจังสี่ซะ คันแม่นเจ้าว่าเจ้าสำนึกแล้วเจ้าก็ไปสร้างพระธาตุและลึกถึงคุณพ่อคุณแม่เจ้าซะ เดี๋ยวเสียหลวงพ่อเพิ่นพาไป หลวงพ่อ
พาข่อยเฮ็ดข่อยสร้างนี่แม่
กราบนิมนต์หลวงพ่อเอาหลวงพ่อไปใส่ล่ะ
เอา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 แม่นยังล่ะคือเสียงดังแท้
ข่อยขาเราขากเราแหน่แล้ว
เป็นหยังมากันเฮ็ดหยังคือเสียงดังแท้
บักทองมันข่าแม่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เอาไปเฮ็ดแม่เฮ็ดหยังไปเฮ็ดแม่เฮ็ดหยัง
โอ้ยย้อนสูนละผู้ขาผู้ขาเลยขาเรา
โอ้ยไปขาเราเฮ็ดหยังไปขาเราเฮ็ดหยังอือ อือ
เฮ็ดจังไดหลวงพ่อ
ก็เลยสิให้นำบัดนี้
เฮ็ดจังไดจังสิขาบาปขาเวรนี่ได้สวยผู้ขาได้เป็นหยังเออ
เจ้า ไปก็สิให้คือกัน
เออพาลูกพาหลานเฮ็ดแหน่
โอ้ยอังสิซะ
เออจังได
ให้เจ้าไปสร้างธาตุซะเด้อเมียนี่เพิ่นมีบุญมีคุณ ให้เจ้าไปสร้างธาตุบูชาเพิ่นซะเจ้าสิเป็นจังไดก็แล้วแต่กฎหมายมันสิว่าเนาะ
เออข่อยยอมรับเบิดละ
แล้วก็เอากระดูกเพิ่นไว้เทิงพระธาตุนั่นมัน เป็นอนุสรณ์ซะเด้อ ข่อยว่าเมาก็สิให้ก็เลี้ยตัวแล้ว
ป้าพาข่อยไปสางให้หลวงพ่อ
ไปสั่งไปสั่งที่เสร็จละ ขอเป็นปะ
พุละไปสางอยู่หน้าพุละ
เอาไปสั่งกินหน้าติเอามามาตามข่อยมา
เออ เฮ้ย
โอ้ตามข่อยมาเด้อ โอ้ย เฮ็ดเดียวแล้วคืองามทรบดี เอามาใส่เอากระดูกมาใส่
ลูกเรามาใส่แม่เอ้ยเจ้ามาอยู่ให้อยู่หน้าเจ้าเด้อข่อย มีหยังผิดพลาดข่อยก็ขอ อโหสิกรรมเด้อแม่เด้อ อย่าเป็นบาปเป็นเวรเด้อแม่เด้อ เฮ้ยข่อยข่อยผิดแห้งแม่เอ้ย ข่อยผิดแห้ง เอากองเขาเรามาแม่แม่ใหญ่เอ้ยนี่ละห้อยตีนห้อยมือเรา ศูนย์หย่อนกองเขาหน่อยกองขาอันนี้ละแม่เอ้ยนี่เด้อห้อยมือห้อยตีนเจ้าแม่เอ้ย โอ้ย แม่เอ้ยลูกขออโหสิกรรมเด้อ ลูกก็ขอสิกราบเจ้าครั้งสุดท้ายสิได้ไปรับกรรมกับทางการเด้อแม่เด้อ
บุญคุณพ่อแม่นี่หนักเกิงธรณีไผผู้ย่อแย่งนบสิหุงเฮืองภายนาไผผู้ว่าจาตานสองเขือน้ำตาลัง บาปทอฟ้าเว้นกรรมทอแผ่นดินไผผู้ทำการสร้างเสริมต่อแทนคุณ สืบสกุลโคตรเงาสองเขือเจ้าพ่อแม่ บุญสินำทรงอยู่สู้ทันให้เจริญ อันพระคุณพ่อแม่นี่เกินแผ่นฟ้ามหาสมุทรสุดที่จะเปรียบเปยได้ แม่นผู้ใดหูคุณกตัญญูคุณพ่อแม่ สิหงเฮืองจำเลื่อนแท้ซุ่มลูกลูกให้จือเอา กองเขาน้อยขาแม่นี่เป็นตำนานพื้นบ้านที่สะท้อนเกี่ยวกับชีวิตชาวนาและความเหลื่อมล้ำทางสังคมเศรษฐกิจ เป็นวรรณกรรมพื้นบ้านอีสานที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เหตุเกิดที่บ้านตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
ไป ไอพี่อยู่ไหนล่ะ มาแม่
สา ลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงๆหัวใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนหาคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกว่าลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมซาซาอย่างน้อสายลมปีนี้กระแสลมพัดมาทีหรือที่คนคอยเววา จำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานแล้วนะคือบ่มาดังสัญญาใจ โทรหาอายใส่บ่ว่างจากเทือโทรหาอายใส่บ่ว่างจากเทือโผดเอาเหลือเที่ยวเลียนจู่ๆคนหงวางเอาคำไอ้เว้าหอกองห้องเหลืองสิขอไกลเมืองมาอยู่หน้ากับน้องสายลมตองคือเตือนใจว่าหอดแล้วนะหอดยามแล้วนะแต่โตอายบ่คืนเมื่อวันเตือนน้องเตือนคำคนซาว่าไปพ่อหน้าอายอยู่หน้าบิ๊กซี สิ่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนผู้สาวหน้าตาดีดีหยอกกันจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรทอใดก็บ่ติดเห็นมือถือปิดน้องแห่งคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือรุ่นคนหลายใจบ่ค่อยรับสายเขาว่าไผโทรมา สัญญาฮักเฮาคงลมสัญญาฮักเฮาคงลมฟังเสียงลมตึงตึงคนซาอย่าให้อายมายืนยันไกลๆจากมือได้บ่นอน้องจะรอเพื่อพ่อหน้าอายจะอยู่หรือไปก็อย่าได้ยินจากปากอายอย่าฝากให้ล้มซาได้ซาคนหลายใจอยากอายบ้านซาคนหลายใจ อยากอายบ้าน สัญญาฮักเฮาคงลมฟังเสียงลมตึงตึงคนซาอย่าให้อายมายืนยันไกลๆจากมือได้บ่นอน้องจะรอเพื่อพ่อหน้าอายจะอยู่หรือไปก็อย่าได้ยินจากปากอายอย่าฝากให้ล้มซาได้ซาคนหลายใจอยากอายบ้านซาคนหลายใจ อยากอายบ้าน ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะกับการแสดงชุดกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่นะคะ